มาทำสบู่โฟมปั๊มมูสเนื้อนุ่มๆกันค่ะ ใช้สูตรจัดชุดของทางร้าน ในชุดมีวิธีทำส่วนประกอบและแถมขวดโฟมปั๊มมูสมาให้ด้วยค่ะ มาเริ่มกันเลย อันดับแรกต้องเตรียมภาชนะที่บรรจุได้หนึ่งกิโลกรัมนะคะ นำสารตัวแรกมาเลยค่ะ กลีเซอรีน ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นกับผิว สกัดมาจากพืชนะคะ ตามด้วยตัวที่สอง เป็นสารทำความสะอาด ชื่อว่า Texpon เอ็น แปดพัน ค่ะ จากนั้นเติมตัวที่สามลงไปเป็นสารทำความสะอาดชนิดอ่อนโยนจากกรด amino acid ตัวนี้จะให้ฟองนุ่มมากเลยนะคะ ในสูตรนี้เรามีสารฆ่าเชื้อชนิดอ่อนโยนอยู่ด้วยค่ะ เติมลงไปเลย ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ จากนั้นเติมน้ำหอมลงไปค่ะ ในสูตรนี้นะคะ น้ำหอมอาจจะทำให้สูตรอะมีความขุ่นได้ แต่ถ้าใครต้องการสูตรใสให้เพิ่มตัวทำละลายน้ำหอมลงไปนะคะ และอีกตัวที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือสารกันเสียค่ะ ซึ่งในสูตรนี้เราชั่งตวงในปริมาณที่ปลอดภัยมาให้แล้วค่ะ จากนั้นก็เตรียมไม้พายมากวนให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆกวนเบาๆ จะเห็นว่าตอนแรกเนื้อจะมีความเป็นก้อนๆอยู่ กวนจนทุกอย่างละลายเข้ากัน จากนั้นนำไปพักไว้ก่อน ระหว่างนี้ให้เตรียมภาชนะอีกหนึ่งใบมาตวงน้ำค่ะ ให้ได้จำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบห้ากรัม เกินนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะคะ นำน้ำที่ชั่งไว้มาเติมใส่ในส่วนผสมที่เรากวนไว้ตอนแรกได้เลยค่ะ ค่อยๆกวนเบาๆนะคะ เพราะว่าขั้นตอนนี้ฟองอาจจะเยอะค่ะ พอเติมน้ำหมดแล้วจะได้ของเหลวที่มีฟองอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปพักไว้ให้ฟองเขายุบแล้วค่อยนำมาบรรจุกันค่ะ ฟองยุบแล้วเนื้อที่ได้จะเป็นของเหลวที่มีความขุ่นนะคะ เพราะว่าเกิดจากน้ำหอมค่ะ แต่ในสูตรนี้เราใช้ขวดทึบเราจึงไม่ได้ซีเรียสเรื่องความขุ่นความใสนะคะ กรอกบรรจุลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาเทสฟองกันค่ะ ทุกคนฟองมันฟูนุ่มสุดๆไปเลย ใครที่สนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลย